พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Suzuki ที่มีแฟนๆสอบถามกันเข้ามาว่าในงาน Motor Expo สองพันสิบแปด ที่ผ่านมานั้นมีตัวเลขการจับจองเป็นอย่างไรบ้าง สรุปก็คือว่า Suzuki ในงาน Motor Expo ครั้งนี้มีตัวเลขการจับจองสูงสุดถึง สองร้อยแปดสิบเก้า คัน สูงกว่าเมื่อปีที่แล้วก็คือในงาน Motor Expo สองพันสิบเจ็ด ที่ทำได้เพียงแค่ เจ็ดสิบสาม คันเท่านั้น ต้องถือว่า Suzuki มีการเติบโตมากขึ้นถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ และตัวเลข สองร้อยแปดสิบเก้า คันนี้แพ้ Triumph ไปเพียงแค่ สอง คันเท่านั้น ต้องถือว่าคู่คี่สูสีเป็นอย่างยิ่ง รุ่นที่มีตัวเลขการจองสูงสุดก็คือ V-Strom หกห้าศูนย์ รุ่นยอดนิยมของ Suzuki ในช่วงหลายปีที่ผ่านมารองลงมาก็คือ GSX เอส เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้นี่เอง มันคือ sport naked เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ให้พลังแรงม้าที่สูงถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ แปดสิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่ เก้าพัน รอบต่อนาที โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่มีความแหลมคมของ fairing นะครับที่ดูแล้วให้ความสะใจกับเครื่องยนต์ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ในแบบ สี่ สูบเรียงที่คนไทยชื่นชอบ มาพร้อม upside down หน้าของคายาบ้าขนาดแกน สิบเอ็ด มิลลิเมตร รวมถึงมี Traction Control สาม โหมดขับขี่ ชุดเรือนไมล์แบบ Full Digital ราคาปกติอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ว่างานครั้งนี้มี gift voucher ให้ สี่หมื่น บาท แถมประกันภัยชั้นหนึ่ง ทะเบียนและพรบ รวมๆแล้วนะครับ ได้ของแถมมาประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท นั่นก็หมายความว่าราคาของ GSX เอส เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้เหลือเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง จึงไม่น่าแปลกใจที่ยอดจองของรุ่นนี้ทำตัวเลขสูงอันดับที่สองรองจาก V-Strom หกห้าศูนย์ นั่นเองครับ ผมกำลังลุ้นอย่างเต็มที่ครับว่า Suzuki นั้นจะนำรุ่น GSX เอส เจ็ดห้าศูนย์ มาผลิตที่เมืองไทยของเรา และเป็นฐานผลิตส่งไปยังตลาดทั่วโลก ซึ่งไม่แน่ครับว่าเราอาจได้เห็น GSX-R เจ็ดห้าศูนย์ Sport Full Fairing อีกรุ่นหนึ่งที่ตามมา ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าตลาดบิ๊กไบค์ในปีต่อๆไปนั้นสะเทือนอย่างแน่นอน ต้องอย่าลืมครับว่าราคาของมันนั้นไม่ถึง สี่แสน บาท ถ้ามาผลิตที่เมืองไทยของเราราคาจะลงมาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาท หรือต่ำกว่านั้นก็เป็นได้ คู่แข่งที่น่ากลัวอย่าง Honda ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ Neo Sport Cafe ไฟหน้าทรงกลมในสไตล์ของ Sport Naked ราคา สามแสนห้าพัน บาทนั้นมีสะเทือนแน่นอนครับ รวมถึง Kawasaki แซด เก้าร้อย นะครับที่หลายคนสนใจชื่นชอบ ก็ต้องมีสะเทือนบ้างไม่มากก็น้อย ต้องอย่าลืมครับว่า Suzuki ไม่ธรรมดา Suzuki จะย้ายรุ่นนี้มาผลิตที่เมืองไทยหรือไม่ ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ ในช่วงนี้มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาหลายคนครับว่า GSX-R สามร้อย จะยังคงมีการผลิตออกมาสู่ตลาดจริงหรือไม่ ผมเคยบอกไปหลายครั้งครับว่า Suzuki นั้นมีการปรับแผนยกเลิกการผลิต GSX-R สามร้อย ไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าสังเกตดูก็จะเห็นว่าในงาน อี ซี เอ็ม เอ Show สองพันสิบแปด ที่อิตาลีนั้น Suzuki ไม่ได้มีการเปิดรถใหม่แต่อย่างใด รุ่นใหม่ที่เตรียมไว้ ห้าถึงเจ็ด รุ่นนั้น ยกเลิกถอยกลับไปตั้งหลักใหม่ รวมถึง GSX-R สามร้อย นะครับที่ยกเลิกไปแล้วอย่างแน่นอน ขณะที่มีภาพข่าวออกมาจากญี่ปุ่นก็คือนิตยสารยังแมชชีนนั้น ได้มีการกล่าวถึงเฉพาะเพียง GSX-R สองห้าศูนย์ เท่านั้น ไม่ได้มีการกล่าวถึง GSX-R สามร้อย แต่อย่างใด ย้ำนะครับว่านิตยสารยังแมชชีนของญี่ปุ่นนั้น พูดเพียงแค่ GSX-R สองห้าศูนย์ เท่านั้น รุ่น GSX-R สามร้อย ไม่ได้มีการกล่าวถึงแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการที่ Suzuki ยกเลิกการเปิดตัว GSX-R สามร้อย ในงาน อีคมา Show ไปแล้วนั้น มีเหตุผลสำคัญหลายประการด้วยกัน ที่ผมทราบเช่นนี้ก็เป็นเพราะว่าผู้บริหารของ Suzuki ในเมืองไทยนั้นได้แอบกระซิบบอกผมมา เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของ GSX-R สามร้อย ต้องกลับมาทบทวนใหม่ ต้องมาดูกันว่าอนาคตนั้นตลาดจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร หลายประเทศที่ต้องการ GSX-R สามร้อย ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าต้องมีการปรับปรุงเครื่องยนต์ เปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์ใหม่ อาจจะได้เห็น GSX-R สี่ร้อย ในอนาคตอันใกล้นี้ ส่วน GSX-R สองห้าศูนย์ จะมีการผลิตออกสู่ตลาดในญี่ปุ่นอย่างแน่นอน รวมถึงอาจจะมีการขายในอินโดนีเซียด้วย แต่ว่า GSX-R สามร้อย นั้นยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วครับ อย่างไรก็ตามผลสรุปของการประชุมผู้บริหารซูซูกิทั่วโลกนั้นจะออกมาอย่างไร อีกไม่นานเกินรอคงจะได้ทราบกันนะครับว่า Suzuki นั้นจะกลับไปใช้แผนเดิม หรือจะเปลี่ยนแผนใหม่ พัฒนาเป็น GSX-R สี่ร้อย ปรับเครื่องยนต์ได้ถึง ห้าร้อย ซีซี จะเป็นเช่นนี้หรือไม่ มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ